นายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันครับว่าไม่มีอำนาจนะครับแล้วก็ไม่เคยแทรกแซงไม่เคยก้าวก่ายในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยนะครับว่ากรณีพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยครับเมื่อวานนี้เรื่องการวิ่งเต้นยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับ ยืนยันครับว่าไม่มีอำนาจและไม่เคยแทรกแซงไม่เคยก้าวก่ายในการแต่งตั้งข้าราชการและข้าราชการตำรวจเลยนะครับเป็นการหารือเรื่องงานเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาตามผลงานกรณีครับ
สสซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนมีการมาพูดคุยครับเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดที่เรื้อรังและอาจมีความไม่สบายใจกับเจ้าหน้าที่จึงมีการพูดคุยกันซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าสสไม่ได้มาขอ พูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคนคือมีปัญหาในพื้นที่ซึ่งก็มาพูดกันถึงมีปัญหาในพื้นที่มากกว่าเอาเรื่องความเป็นหลักพร้อมย้ำว่าประเด็นดังกล่าวเป็นการพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนยืนยันมาตลอดส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะผิดกฎหมายและธรรมนูญนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่เคยไปก้าวก่ายและสั่งการรวมถึงทางสสก็ไม่เคยมาขอตำแหน่งกับตนเองก็นี่เป็นสิ่งทางฝากฝั่งของท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกมาพูดในกรณีว่า
อืม
ไปก้าวก่ายเรื่องของสตชหรือไม่
อ่ะ
นะฮะ
ครับผมก็ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีอำนาจไม่เคยแทรกแซงในเรื่องนี้นั่นเองครับ